ทานร้านเดิมลูก เจ้าเก่าร้านเดิม คุณแม่จะทานเออ ทานเย็นตาโฟเส้นใหญ่ เดี๋ยวไปรอคุณแม่ที่อเมซอนชั้นสองนะ ชั้นนี้คนจะแน่น เดี๋ยวเจอกันนะลูก เมื่อกี้ลงไปทำโทรศัพท์ทำ Oppo กับ Samsung อันนี้ก่อนนะ